มาพบกับอีกหนึ่งข่าวดาราสุดแซ่บนุ่นอวดภาพเปรี้ยวแซ่บชวนมองสุดๆ เป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวยที่มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับสาวนุ่นวรนุชที่ไม่ว่าเจ้าตัวจะเล่นละครเรื่องไหน สาวนุ่นก็มักจะได้รับบทนางเอกเสมอมา ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นเจ้าตัวก็ได้โชว์ฝีมือแบบจัดเต็มจัดหนัก จนแฟนทางบ้านถึงกับอินกับสาวนุ่นกันเลยทีเดียว นอกจากงานในวงการบันเทิงจะมีให้เห็นกันอยู่ตลอดแล้ว สาวนุ่นยังรักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวนุ่นเอง ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าตัวมักจะออกมาอวดภาพสวยๆลงให้แฟนๆได้เห็นกันแบบจุใจไปเลยล่ะค่ะ จนเจ้าตัวก็ได้ปิ๊งธุรกิจใหม่ โดยการขายกล้องฟิล์มทางอินสตาแกรมซึ่งนับตั้งแต่ที่สาวนุ่นออกมาหาอาชีพเสริมขายกล้อง ลูกค้าหลายคนต่างก็เข้ามาสั่งกล้องสวยๆของสาวนุ่นกันอย่างรัวๆ จนแทบจะตอบรับข้อความไม่หวั่นไม่ไหวเลย แถมเจ้าตัวนั้นก็ยังถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มของตัวเองอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาพรีเซนเตอร์ที่ไหนให้เปลืองเงินเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเองเล่นเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายภาพสวยๆ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นความสวยของกล้องฟิล์มเอง และยังเป็นธุรกิจที่สาวนุ่นชอบมากๆด้วย ซึ่งล่าสุดสาวนุ่นได้ออกมาโพสต์เซตภาพสวยๆ ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ซึ่งแต่ละภาพก็ต้องขอบอกเลยค่ะว่า สาวนุ่นนั้นสวยแซ่บน่ารักสุดๆ แต่พอเลื่อนภาพไปเรื่อยๆ ก็ต้องไปสะดุดกับภาพซิกแพคของสาวนุ่น ที่เห็นชัดอยู่ตรงกลางหน้าท้อง เป็นอะไรที่แซ่บมากๆเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าสาวนุ่นจะไม่ค่อยได้ลงภาพแนวเซ็กซี่ให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะ ว่าภาพนี้ทำเอาหลุดโฟกัสไปเต็มๆ ไม่รู้ว่าจะมองความสวยของสาวนุ่นก่อน หรือว่าจะมองซิกแพคที่หน้าท้องก่อนดีค่ะ ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับของสาวนุ่นต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมเซตภาพกันสนั่นไอจีเลย อาทิเช่น ชอบพี่นุ่นมากค่ะ น่ารัก น่ารักสุดๆ น่ารักสดใสมากๆ ชอบลุคนี้ ท้องสวย สวยงามมากค่ะ ซึ่งใครที่ชอบสาวนุ่นวรนุชก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอ และเป็นกำลังใจให้กับสาวนุ่นด้วยนะคะ